มันก็เป็นเรื่องแปลกครับคนไทย ยิ่งตัวเล็กยิ่งเล่นบอลเก่ง อย่างซิโก้ตัวไหนเดียวแล้วจะเล่นบอลเก่งมาก แต่ ไปเป็นแชมป์โลกไม่ได้เก่งยังก็เป็นแชมป์โลกไม่ได้เอาโหลงไปลงมาครับยังได้อยู่ไหมนี่เป็นของบอลโอ้นี่การของบอลสุดยอดเลยครับนี่มานี่เกี่ยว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 ลูกนี้เกี่ยวไอ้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 โอ้โห วิ่งถากหน้าประตูไปอีกไม่ได้เลยเว้ยอ้าวผู้รักษาประตูลูกนี้พาครับไปเอากองหลังกองหลังดีมาที่หมายเลขแปด อ้าวเอ๊ะยังไงแฮนด์บอล ผู้ช่วยผู้ตัดสินบอกแฮนด์บอล แฮนด์ก็เห็นนะ จบกันไป ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็ถอยเลยครับเขาบอกว่าถอยก็ถอยเลยไม่ต้องกีฬาคือไม่ต้องพูดต้องอะไรห้ามเถียงห้ามหือห้ามอือนะครับเป่าไปแล้วจบนะครับมันแก้ไขไม่ได้แล้วครับก็ต้องไปตั้งลำตั้งหลัก ยิ่งเถียงยิ่งคิดยิ่งโวกเวกโวยวายอารมณ์ยิ่งเสียนะครับแล้วรูปเกมของตัวเองจะเสียไปด้วย สามสิบเก้าครับ โต๊ะไปลูกนี้โอ้โหผู้นำตัวเกี่ยวฮ่าฮ่าเอ้ยโอ้ยโอ้โห เวรกรรมกระหล่ำเกี้ยว หน้าประตูแท้แท้ เออก็ผู้รักษาประตูก็ มือไวสักจริงอยู่เลย ว่าบอลจะขาดเลยอะ ยังตีตื้นมาอีกประตูไม่ได้ล่ะ เออกำลังจะง้างเท้ายิงอยู่แล้วเชียว ผู้รักษาประตูดึงลูกบอลไปเงียบกิ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตั้งลำตั้งหลักกันใหม่ นะครับอย่าอารมณ์เสียเป็นนักกีฬาห้ามอารมณ์เสีย เอาละครับไหลมา ใกล้ๆจะตามทันไม่ทันอีกสองหน่วย ถ้าตีเสมอได้ยิงลูกโทษอย่างเดียว ไม่มีการต่อเวลา เกี่ยวไปได้ครับอ้าวแต่สวยครับหวานที่ทำไงสิบเอ็ดสิบเอ็ดโอ้โหหยุดเกใจอย่าได้ทุ่มครับยังได้ทุ่ม ทุ่มเข้ากลางเอ้ยดีมาโอ้โห ดีเร็วมาไปดึงนะครับไปต่อยังไงมาติดทางกลางลึกกลางลึกสามเก้าสามเก้าออกไปทางซ้ายซ้ายโดนแย่ไป ไปนะครับหมายเลขสี่ไอ้หนุ่ม สูงยาวขาวดี เอาละครับตรงนี้ผู้สาวต้องสาดนะครับถึงเวลาต้องสาดเนื่องจากเวลามันจวนเจียนมันบีบ จนหำเขียวแล้วตอนนี้เออมาแล้วไปต่อนะครับทาง ลูกมีดยังไงไปที่ตึกกลางตีต่อตีตีกันนะที่เป็นแค่ตอนนี้นะที่เป็นแค่
โอ้โห
สองสาม ตามมาติดติดหายใจรถต้นคอแล้วครับ พี่น้อง เออโอ้ก็ได้กันเก่งนะโอ้โหทาง รวมเป็นเอฟซีนี่โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเชียว โอ้แต่ลูกนี้ต้องชมนะครับหมายเลขสิบเอ็ดฉลาดเอาตัวบังก่อนนะฮะเอาตัวบังก่อนโอ้โห นี่โอ้โหแววนะครับแววอัจฉริยะเกิดขึ้นแล้วเห็นแล้วครับสำหรับโอ้โหแล้วไปเลยเลยอู้นี่หมายเลขสามไอ้หนุ่มถุงเท้าแดง เสียทิ้งไป สองร้อย อภิชาติฟองเสือตะโกนมาแล้วสองร้อย ลูกลูกเมื่อกี้ไม่เกี่ยวเอาลูกถัดไป
เอาเลยสองร้อย
เออ มันน่าให้ลูกเมื่อกี้
เฮ้ยชนะได้ให้ห้าร้อย
กรุณาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรให้หน่อยนะฮะ
เขาให้จะหมดตัวกันแล้ว
เอาละครับตอนนี้โอ้โหโค้ชอยู่ไม่ติดแล้วครับทั้งฝั่งของรวมมิตรเอฟซียังไง เวลาก็จะเจ็บไปเลยครับมีต่อลูกนี้อีกลูกนี้ที่โกกันมาได้ครับลูกขึ้นมาเดี๋ยววิ่งกันตัดได้ครับสองต่อสองครับลูกนี้เลยโผล่ออกมาหาอกดีต่อไอ้นี่ดีไปทีนึง ยังไง อย่างได้เลยครับไปติดกระบองดีทิ้งไปได้ทุ่มครับทางตาพื้นเอาละครับ เดี๋ยวไปครับตอนนี้หาย หายใจทางรูหูไปแล้วครับถ้ามีเหงือกก็ต้องหายใจทางเหงือกแล้วครับไปแล้วติดอะไรนี่ตามคิววิ่งวิ่งไปอย่างไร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  อ้าวข้างหลังเฝ้า หลังเฝ้าว่ามันเสียเร็วไปหน่อยครับสำหรับกระพึกสามลูกรวด แหมตามมาแล้วสองลูก ไอ้นุ่ม ถุงใหญ่ไปครับหมายหกแตกออกไปหมายสี่ไปที่ทางรวมมิตรครับแต่แล้ววิ่งต่อแล้วโอ้โหเอาไว้อยู่ครับเอามาเฮ้ยยังไงยังไงยังไงขึ้นมาเอากลางถึงแถวสุดท้ายหมายเลขสองขึ้นมาขึ้นมาย้อนกลับมากลับขึ้นมาขึ้นกลางสนามมาได้ดีบอลตัดเข้าไปกลางกลางทิ้งทิ้งมาได้ยังไงดีไปที่หมายเลขหกนะครับรวมมิตรรวมมิตรตัดต่อไปอีกลูกนี้โค้งออกมาได้ครับเอาไปเจ็ดแล้วไปต่อแล้วตามแล้วไปดีไปเลยครับหางเงียบ ครับ ขอบคุณครับพี่ ช่วยพี่เสื้อเสื้อขาวครับช่วยเก็บลูกบอลคืนสนามนะครับขอให้พี่ สุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับขอให้มีเมียสวย นะครับจะซื้อหวยก็ให้ถูกทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดนะครับขอให้มีเมียเป็นผู้หญิงแล้วก็ ชื่นใจพี่ก็ไปเก็บให้เราจนได้นะครับ ขอบคุณพี่ครับ เราจะหาหาเจอไหมครับหาเจอไหมตกหลุมส้วมไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยัง
ลูกเดียว ถ้าทำได้ได้สองร้อยถ้าชนะมีห้าร้อยผู้ประสงค์ออกสตางค์แต่ไม่ประสงค์ออกนาม เอาละครับตรงนี้จะตั้งไม่ตั้งเข้ากลางมาเอาละครับตรงนี้จะได้ไม่ได้เอาลูกเลยลูกเลยได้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  เอาแถวสองโชว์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 ยังไงคือคือมาคือมาดึงดึงไปดึงชี้โชว์เอาเอาปุ๊บยังไงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเอาปั๊ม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 นี่ครับมายืนโจเอาเตะอัดกันเองปึ๊บโขงเข้าไปชาร์จแล้วก็โอ้โห หมายเลขที่สามไม่น่าอยู่แถวนั้นเลย หมายเลขยี่สามอยู่แถวนั้นเลยเตะออกเงียบกิ๊บเอ้าขอเปลี่ยนตัวมั้งครับคุณเชียร์ครับขอเปลี่ยนตัวฟากกันนู่น หรือขอเข้าก็ไม่รู้ อ๋อขอเข้าแล้วครับเจ็บเมื่อกี้ โอ้มาเอ้าลองสวยด้วยมึงเตะอ้าวไม่ดีครับลูกนี้เปิดลูกนี้เปิด เจ็บอีกแล้ว ไอ้ลุม ถุงเท้าแดงซะด้วยปราการหลังตัวสำคัญเลย หมายเลขยี่สิบสาม อนุพงศ์ สมัครเขต สมัครเขตการ นะครับอนุพงศ์ หมายเลขยี่สิบสาม อยู่ตรงนั้นก็ใช้ระบบ เปลก็ได้นะครับ แขนสองข้างขาสองข้าง หาม เราไม่อยากจะเอาเปลของปภอพปรมานะครับเพราะว่าเปลอพปรนั้น หามสารพัดหาม พอเห็นเปของอพปรนักกีฬาลุกพรวดเลยนะครับ ไม่กล้านอน
ดันดิเฮ้ยดันดิเฮ้ย
เอาละจังหวะสุดท้ายใกล้จะถึงฝั่งแล้วไปได้ ตรงนี้ประคองเล่นมาไปถึงผู้ทำหัวยาวไปเลยไปว่าจะตีเสมอได้ลูกนี้ไปแล้วชี้โค้งมาใครไปถึงไหนมาถึงของการพึกตัดไว้แล้วเพื่อเชื่อจะโตไปเอาได้ต่อหรือเปล่าได้ครับ แต่หมายเลขแปดนี่แกไวแข็งแกร่งนะครับแกลงแตะตังแกลุกปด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 เลย
ดันไปดันไป ดันไปดิดันไป
ตอนนี้ก๊อกห้านะครับนักกีฬาต้องใส่ก๊อกห้าแล้วรุ่นนี้เหนื่อยช้าหายไวไม่ต้องห่วงรุ่นเนี้ย นะครับก็รุ่นพี่ๆก็ฝากความหวังไว้รุ่นนี้เนี่ย ตัวเองก็แย่แล้วนะครับ แก่แล้ว
อาเต้นเข้ากรอบ
แกนเกินแกนมา ตามไปข้างหน้าโอ้โหโดนโผล่มาไม่มีแถวสองครับหมายเลขสี่ เดินมาได้โดนตักไปนิดนึง เสียเหลี่ยมไปหน่อย ดีกลับมาที่หมายเลขหกของทันไว้ลูกนี้มันยาวไปเบรกไว้ เบรกไว้ เอาโหแล้วครับ เออไปต่อดึงดึงดึงเข้ากลางโดนหวดหมายเลขสามหวดเข้ากลางมาติดที่อะไรหวดไม่เอาครับไปหน้าประตูยังไง โค้งมาหัวใครหัวมันนะครับระวัง ถึงจะแตกเอาปึ๊บหมายเลขสิบดึงคืนมาที่หมายเลขห้าโอ้โหรวมเป็นเอฟซีไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย ดีนะครับขอบคุณมากครับหมายเลขสิบสี่ที่ยังเท้าไว้มั่ง เอ่อได้ใบเหลืองไปเลย การเที่ยงบอกนี่คือแกชื่อเที่ยงธรรมนะครับ เที่ยงธรรม ถ้าเห็นไม่เหลือถ้าไม่เห็นแล้วไป
เฮ้ยก็ละเจ็ดหลอแล้วด้วยไว้
พูดต่อไปเตรียมตัวรอให้แต่งรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวลงวอร์มเราจะให้ท่านวอร์มห้านาที
กลับมาเล่นอีก มีที่สามไหม
มาแล้ว ปั๊บโอ้โห ตาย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  ถ้ามันตกประตูทำไงวะ
ไอ้บอลมันเป็นไรวะ
หมดเรื่องเลย เออเอาละครับไปลูกเตะมุมช่วงจังหวะท้ายๆเกมครับ สัญญาณนกหวีดของอาจารย์เที่ยงเท่านั้น จะบอกหมดเวลาไม่หมดเวลา ลูกนี้เตะมุมครับ รวมไปเต็มตีจากมาที่หมายเลขหกหมายเลขหกมองแล้วซัดไปหน้าประตูลูกนี้โดนหินว่าอ้าว มาที่หมายเลขที่สามหมดเวลาการแข่งขันผลปรากฏว่า ทีมของรวมมิตร เอฟ ซี ก็เอาชนะไปสามประตูต่อสอง ก็เข้าชิงชนะเลิศไปส่วน ทีมของลาดไม้หรือของกาลพึกเราก็ชิงที่สามพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นักกีฬาก็จับมือจับไม้ขอโทษขอโพยกันนะครับขอบคุณกรรมการด้วยขอบคุณผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งสองท่านด้วยนะครับพรุ่งนี้เราก็มานั่นกันอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัย